น้องสวัสดีค่ะ ป้าเห็นการวางระบบน้ำเนี่ยทำเพื่ออะไรคะ แล้วก็ใช้ประโยชน์ใช้สอยอย่างไร
ค่ะ ระบบน้ำตรงนี้นะคะโซนตรงนี้จะเป็นแปลงที่เราทำเพื่อจัดการปัญหาของพื้นที่เรา ปัญหาของพื้นที่เรานะคะ คือเราอ่ะเป็นที่ที่ต่ำกว่าถนน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ฝนตกมาหรือหน้าฝนเนี่ยน้ำจะไหลลงมาที่สวนของเรานะเยอะ แล้วปัญหาของเราคือเราจะระบายน้ำออกไม่ทัน ดังนั้นต้นไม้ถ้าเราจะปลูกอยู่นะคะ รากของเขาก็จะ โดนน้ำท่วมขังอยู่สักพักหนึ่งโอกาสที่ จะเกิดเป็นโรคราโรครากเน่าก็จะสูงขึ้น ดังนั้นเราเลยแก้ปัญหาโดยการทำธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อจะระบายน้ำทิ้งออกให้เร็วที่สุด โดยการข้างล่างเนี่ยค่ะ ข้างล่างของหลุมเนี่ยเราจะขุดลงไป ลึก 50 เซนนะคะ หลุมของเราด้านล่าง จะเป็นหลุมที่เราใส่ตอไม้ใหญ่ ๆ ไว้ เป็นลักษณะของการใช้ประโยชน์จาก permaculture เอามาผสมผสานกับธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ permaculture ก็คือการเอาซากพืชเอามาสุม นะคะทำเป็นโคกแล้วก็มีดินปกข้างบนเพื่อที่จะปลูกผัก แล้ว โดยธรรมชาติอะค่ะเวลามันมีโคกข้างล่าง แล้วมันมีดินปกข้างบนเนี่ยเวลารดน้ำลงไปอะค่ะ น้ำมันจะไประอุจากข้างล่างแล้วก็ระเหยกลับขึ้นมาบนดินข้างบนเพื่อที่จะให้รากพืชเขาได้อาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเจอพวกตำลึงหรือว่าเถาอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บนโคก เราจะเห็นเขาว่าเขาจะเขียวสดได้ตลอดทั้งปีทั้งที่ไม่มีใครรดน้ำ
อือฮึ
อันนี้เกิดจากประโยชน์ของ permaculture
โอเค
ดังนั้นเราจึงใช้วิธีการเอามาผสมผสานในพื้นที่ของเรานะคะ โดยการใช้ธนาคารน้ำใต้ดินที่ระบายน้ำได้เร็วลงมาที่หลุมนะคะ พอระบายน้ำเสร็จปุ๊บลงหลุมเสร็จปุ๊บอ่ะพืชที่เราปลูกกันข้างบน รากก็จะไม่ต้องแช่น้ำนาน ก็จะไม่เป็นโรครากเน่า
แล้วท่อนี่อะไรฮะท่อ
ส่วนที่สองคือ อันนี้เป็นท่ออากาศค่ะ ถ้าเราไม่มีท่ออากาศเนี่ย โอกาสที่น้ำจะระบายลงข้างล่างอ่ะมันจะช้ากว่า
อืม
นะคะ อันเนี้ยพอน้ำมันไประอุอยู่ข้างล่าง น้ำทั้งหมดเนี่ยมันก็จะระเหยเป็นไอขึ้นมาหาแปลงเราข้างบนด้วย
จ้ะ
ดังนั้นแปลงของเราข้างบนเนี่ยค่ะ ด้านบนเราก็เลยมีการหมักดิน ไม่ใช่เป็นดินธรรมดานะคะ
อือฮึ
ตรงนี้เป็นการหมักดินโดยใช้ทั้งผักตบชวา ทั้งใบจามจุรี แล้วก็ต้นกล้วยสับผสมกันนะคะ
แล้วตั้งใจจะปลูกอะไรคะ
ตรงนี้เราจะปลูกเป็นซ่อนกลิ่นค่ะ ดอกซ่อนกลิ่นใช่ค่ะ
ซ่อนกลิ่น เราอย่าจุจุจุเราอย่าเพิ่ง บอกไปแนวคิดเรื่องซ่อนกลิ่นนะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวให้ธุรกิจเราตั้งไข่
รุ่งเรืองก่อน
ให้ตั้งไข่แล้วก็พร้อมเดิน
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะ แล้วเราค่อยเผยแพร่
ค่ะ ค่ะ
น้องได้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำมาจากไหน
เรื่องธนาคารน้ำใต้ดินกับ permaculture เนี่ยค่ะ เป็นการศึกษาหาความรู้จาก
พูดชัดๆ permaculture
PERMA
per มา
CULTURE
โอเค เดี๋ยวถ้าผิดรับผิดชอบเนี่ยนะ
ผิดค่ะ ขอโทษค่ะ
ทีนี้
permaculture เนี่ยเป็นความรู้ตั้งแต่สมัยที่เพิ่งไปอบรมที่บ้านครูโจรจันไดค่ะ
โอเคเข้าใจ
แล้วก็ลูกศิษย์ของครูโจรจันได
จนจันไดดังดังดัง
ใช่ค่ะเขาเขียนหนังสือเรื่อง
อืม
permaculture
อืม
ซึ่งหนูก็ซื้อหนังสือเล่มนี้มาเล่มหนึ่ง
อืมป้าก็เคยอ่าน
ใช่ค่ะแล้วเราก็ศึกษาเรื่องนี้มาเป็น10
อืม
ปีแล้วค่ะ
จ้ะจ้ะ
จนประกอบกับพอไปเรียนกับ คนใกล้คืนถิ่นรุ่นหนึ่งนะคะซึ่งก็เลยไปสะสมความรู้จากปรมาจารย์หลายๆที่เอามารวมกัน
อืม จ้ะ ค่ะวันนี้
มาด้านตอนหลังก็คือมาศึกษาเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินอันนี้คือศึกษาผ่าน YouTube
โอเคเข้าใจ
แต่เท่าที่รู้คือเราจะมีคนที่เก่งด้านนี้ค่ะอยู่ใกล้ๆเราประมาณคลองคอย
ใคร
เป็นด็อกเตอร์ท่านหนึ่งที่ไปทำจำชื่อไม่ได้
ชื่อ ป้ารู้ละคนนี้ดังมากเลยตอนนั้นเขาจะคุยเรื่องปลาหมอคางดำ ใช่คนนี้ไหม
อ๋อไม่ใช่ค่ะอาจารย์ท่านอาจารย์คนนี้เป็นอาจารย์ผู้หญิงที่มาทำคาเฟ่อยู่แถวแถวคลองคอยแต่ว่าท่านเป็นคน
ชื่อคาเฟ่อะไรอะคะ
จำไม่ได้หนูก็ต้องขออนุญาต
ไม่เป็นไรหนู เอาเป็นว่าวันนี้เป็นโชคดีของป้าทุนดีนะที่มาเจอกับหนูหนูแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะพึ่งนะคะพิมพ์ณภัทรตันติกำทนค่ะ Facebook ตรงตามตัวค่ะเป็นชื่อภาษาไทยพิมพ์ณภัทรตันติกำทนนะคะ
เบอร์ติดต่อถ้าสมมุติว่าใครต้องการความช่วยเหลือหรือว่าจะหารือเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำลักษณะนี้ติดต่อได้ที่หมายเลข
เบอร์ติด ค่ะ 096 398 9791ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งน้องพึ่ง
ค่ะ 096 398 9791ค่ะ
เมื่อไหร่พร้อมจะให้มาดูเนี่ย
ถามว่าเมื่อไหร่พร้อมอันนี้นี่ <laughs> ลำบากเลยค่ะเพราะว่ามีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์
หมายถึงว่า ต้องรอหน้าฝนด้วยไหม
ดอกซ่อนกลิ่นนะอีกน่าจะอีกประมาณ6 เดือนค่ะ
จ้ะโอเคจุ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 เรื่องดอกซ่อนกลิ่นเราเก็บไว้เป็นความลับก่อนขอบคุณน้องพึ่ง
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ